Hola สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้จะจะพาทุกคนไปดูโรงละครแห่งชาติในยุคโบราณของประเทศคอสตาริกา โรงละครอันหรูหราแห่งนี้สร้างมาจากภาษีการขายกาแฟ เพราะประเทศคอสตาริกาส่งออกกาแฟเป็นอันดับต้นๆของโลกแถมอร่อยด้วย นอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีชีสและอาหารแปลกๆเยอะแยะมากมาย และอยากจะบอกมากว่าผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่อารมณ์ดีชอบเล่นดนตรีกันจ้าโดยข้าเจ้ามาด้วยจะพาไปแอ่วโรงละครแห่งชาติ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จ๋าอยู่ที่โรงละครแห่งชาติที่เมืองซานโฮเซประเทศคอสตาริกา และโรงละครแห่งนี้นะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวคอสตาริกาอย่างมากเลยค่ะไปเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนนะคะ
ธงชาติตรงนี้คือธงชาติประเทศคอสตาริกานะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดไม่ใช่ธงไทยนะ แต่มันคล้ายกันมากจริงๆอะด้านหน้าของโรงละครก็จะเป็นสไตล์เก่าแก่เก๋ๆแบบนี้เลย แล้ววันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากๆเลยค่ะ นี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูด้านหน้าของโรงละครว่ามีอะไรบ้าง ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะจ๊ะ มันคือโรงแรม Grand Hotel Costa Rica ตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นอยู่ค่ะนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเยอะมากแต่จะไม่รู้ว่ารูปปั้นใคร
ไปเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ อยากจะเห็นข้างในแล้วว่าจะเป็นยังไง ตรงด้านหน้าก็มีจุดที่พี่รปภเขายืนตรวจอยู่นะคะอาแกบอกว่าไปได้เลย นี่ด้านในสวยงามอลังการมากค่ะ ทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟของที่นี่นะคะ ร้านกาแฟก็สวยงามอลังการมากเลยค่ะ ดูประตู จ๋าจะเดินไปถามพี่รปภคนนี้ก่อนนะคะ ว่าเดินเข้าไปได้หรือยัง หรือว่ามันต้องมีรอบเวลาเข้าชมอะไรยังไง
ทุกคนคะตอนนี้จ๋าเข้ามาข้างในตึกแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังไม่เปิดให้ชมค่ะหมดรอบไปแล้วจ๋าต้องรออีกรอบหนึ่งก็คือบ่ายโมงนั่นเองค่ะ ดังนั้นจ๋าก็เลยคิดว่าจะเข้าไปร้านกาแฟข้างหลังดีกว่า ดูว่าข้างในจะมีอะไรขายกันบ้างไปไปดีกว่าค่ะ ดีเหมือนกันนะที่ยังเข้าไม่ได้ตอนนี้ก็หิวนิดๆไปหาของกินข้างในดีกว่าคือร้านดูสวยเก๋มากเลย ไปกันค่ะ
นี่ค่ะเดินเข้าไปในร้านกันดีกว่าประตูก็สวยงามอลังการดูข้างในคือ ว้าว สวยมากค่ะทุกคน ทางฝั่งขวามือก็จะมีเคาน์เตอร์ชงกาแฟอยู่นะคะ
โอ้โห ดูเค้กทุกคนแต่ละอย่างมันน่ากินมากเลยอะ
มาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้าง ของกินเยอะแยะเลยอะ ทุกคนจ๋าสั่งอาหารไปแล้วนะคะ นี่จ๋าสั่งอันนี้เลย มันเป็นเครปเห็ดกับชีสค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงจะน่ากินหรือเปล่า แล้วจ๋าก็สั่งกาแฟไปด้วยนะคะ ที่ประเทศคอสตาริกาเนี่ยเขามีชื่อเสียงทางด้านกาแฟนะคะ ดังนั้นจ๋าจะลองชิมกาแฟของที่นี่ดูค่ะ แต่ว่าจะบอกก่อนนะว่าจ๋าไม่ใช่คอกาแฟค่ะ จ๋าไม่ค่อยกินกาแฟ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะ ถ้าจ๋ากินกาแฟนะ ใจจะเต้นตึกๆใช่ไหม แต่วันนี้คือต้องลองอยากลอง และอีกอย่างนะคะ ที่โรงละครแห่งชาติที่เนี่ย รัฐบาลใช้เงินภาษีของการขายกาแฟนะคะ มาสร้างที่นี่ ดังนั้นจ๋าก็เลยจะต้องลองกาแฟให้ได้
โห บนผนังร้านกาแฟสวยมากเลยค่ะทุกคน มีรูปแบบศิลปะวาดไว้สวยงามอลังการมากเลย
ทุกคนคะกาแฟมาแล้วค่ะ นี่สวยมาก มีหลายชั้นเลย ข้างบนเขามีรูปหัวใจด้วยนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ อืม กลิ่นหอมค่ะ
นี่นะคะหน้าตาของถ้วยกาแฟจะถ่ายให้ทุกคนดูชัดๆเลยสวยงามมาก มีการเอาซินนามอนมาทำเป็นรูปหัวใจด้วย
แล้วนี่ค่ะ อาหารที่จะสั่ง น่ากินมากอ่ะ ดูชีสคือแบบเยอะมากเลย ประเทศนี้นะคะก็ขึ้นชื่อเรื่องการผลิตชีส ที่เนี่ยบนภูเขาอะคือมีโรงงานผลิตชีสแล้วแบบอากาศดีมาก จะเคยขึ้นไปเที่ยวบนภูเขาครั้งหนึ่งนะคะ แล้วแบบเห็นโรงงานชีสเห็นคนเลี้ยงวัวนมแบบเต็มไปหมดเลยอะคืออากาศดีดี มา มาลองกินกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้คือหิวมากเลย เฮ้ย นี่ดูค่ะทุกคนน่ากินมาก เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะว่ามันมีอะไร นี่อันนี้คือข้างในนะคะ คือชีสเยอะมากเลยอ่ะ นี่เห็ดเยอะแยะเลยนะคะ ควันฉุยเลยอ่ะ หอม อร่อยมาก นี่ค่ะมา มากินชีสกัน อุ๊ย มันยืดมาก อืม อร่อย ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นแป้งอะไรก็ไม่รู้เลยอ่ะ อืม อร่อยค่ะชีสเยอะมากก็หอมอ่ะ คือเครื่องเทศเขาก็เยอะมากเลยนะ อืม แต่อยากชิมน้ำสลัดอันเนี้ย เอาแตงกวามาจิ้ม นี่น้ำสลัดสีจะแบบนี้นะคะ อร่อยแตงกวาสดมาก เหมือนเขาแช่เย็นมาเลยอะ ตอนนี้เพิ่งเที่ยงอยู่เลยนะคะ ต้องรออีกประมาณชั่วโมงนึง ถึงจะเข้าไปดูข้างในได้ จริงๆจ๋าอยากมาเที่ยวที่นี่นานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาส มัวแต่ไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปตรงนั้น สุดท้ายก็ยังไม่ได้มาสักที จนวันนี้ก็เลยไปไปสักทีเถอะตัดสินใจ ก็เลย ก็เลยมาที่นี่ ตอนนี้จะลองกาแฟนะคะ ดูนี่ หอม หอมอร่อยเข้มข้นค่ะ ประเทศคอสตาริกาเนี่ยติดอันดับการส่งออกกาแฟเป็นหนึ่งในห้าอันดับของโลกเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยอากาศดีแล้วก็เกษตรกรเขาก็เลยปลูกกาแฟกันเยอะมากเลยค่ะ ที่ประเทศเนี้ยจ๋าไปเที่ยวที่ไหนนะก็จะเจอแต่ต้นกาแฟค่ะ อารมณ์คล้ายๆเหมือนแบบเหมือนเวลาเราไปเที่ยวจังหวัดลำพูนแล้วจะมีต้นลำไยเต็มไปหมดอย่างเงี้ยแทบทุกบ้านปลูกลำไยอย่างเงี้ย เวลาจ๋าอยู่ที่คอสตาริกาเนี่ยค่ะ ไปเที่ยวที่ไหนคือไปที่ไหนก็จะเจอแต่สวนกาแฟต้นกาแฟเต็มไปหมดเลย จริงๆแล้วนะจ๋าก็อยากจะสั่งลาซานญ่าด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าสั่งอันนี้ก่อนอาจจะกินไม่ไหวลาซานญ่าที่เนี่ยน่าจะค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะ เพราะว่าจ๋าเห็นใน Google อาจจะไป search ดูที่ร้านเนี้ยคือหลายๆคนก็โพสต์แต่รูปลาซานญ่าเต็มไปหมดเลย แต่ว่าไอ้เครปเห็ดเนี่ยก็น่ากินอ่ะ ก็เลยสั่งอันนี้ พอดีเลยนะคะ กินเสร็จแล้วจะได้มีพลังไปเดินเล่นดูข้างในต่อว่าจะสวยแค่ไหนอยากเห็นแล้ว วันนี้อากาศข้างนอกค่อนข้างเย็นนะคะ เมื่อเช้าหนาวเลยแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็สบายๆแล้ว มะเขือเทศสดมาก จิ้มกับน้ำสลัด กินผักแล้วสดชื่นค่ะ ที่ประเทศคอสตาริกาเนี่ย อากาศดีดินดีอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ ดังนั้นผักผลไม้ที่เนี่ยสดแบบสดสุดๆอ่ะแล้วก็ถูกมากเลยค่ะ และอีกอย่างนะ ผักผลไม้ที่เนี่ยส่วนใหญ่ปลูกจากดินภูเขาไฟ เพราะว่าประเทศคอสตาริกาเนี่ยมีภูเขาไฟเยอะมาก ลืมคนมันอ่ะ คนมันก่อน อืม อร่อย อืม หอมคาราเมลมากเลยค่ะ ดีอ่ะ ทุกคนคือมันอร่อยมาก คือจ๋าอยากจะกินทั้งหมดแก้วเลยอ่ะ แต่ว่าต้องบอกตัวเองว่าอย่านะคะ เพราะว่ารู้ตัวเองว่าถ้ากินเยอะใจจะสั่นนะคะ กินแค่พอประมาณ กินแค่พอชิม แต่มันหวานอร่อยหอมคาราเมลข้างในจริงๆ Yes, please. Yes. เรียกเขามาคิดตังค์แล้วนะคะ โอ๊ย ขออีกอึกได้ไหมอร่อยอ่ะ ฟินมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ ใบเสร็จมาแล้วค่ะทุกคน ทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า โคโลเนสนะคะ ราคารวมเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะ ราวๆนี้ แล้วถ้าเป็น ยู เอส ดอลลาร์ก็ประมาณ สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ ไป ไปกันดีกว่า
หลังจากที่จากทานอาหารแล้วก็กาแฟเสร็จแล้วนะคะ จากก็ออกไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ค่ะ แต่ว่ามันก็มีเรื่องให้ตะลึงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ตะลึงที่หนึ่งก็คือพี่รปภอีกคนที่เขามาเปลี่ยนกะกัน เขาเพิ่งบอกกับจ๋าว่า เธอ เธอต้องไปซื้อตั๋วก่อนเข้านะ อ้าว จ๋าเพิ่งรู้ค่ะ ตะลึงรอบที่สองก็คือพนักงานที่ขายตั๋วเขาบอกว่า เธอ รอบต่อไปบรรยายภาษาอังกฤษจะอยู่ที่รอบบ่ายสาม เอิมนี่ก็เลยเอาไงดี รอก็รอค่ะ ไหนๆก็มาแล้ว โหย เสียดายมากเลยค่ะ ด้วยความโก๊ะของจ๋าเสียบตัวเชื่อมไมโครโฟนผิดด้านเนี่ย พูดอะไรไว้ไม่มีเสียงออกมาเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตต้องเดินต่อไป ดังนั้นจ๋าจะพากให้ทุกคนฟังเองค่ะ ไหนๆกว่าจะได้เข้าชมอีกทีก็บ่ายสามโมงนะคะ งั้นเราไปเดินเล่นแถวๆนี้กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแถวๆนี้แล้วกัน ไปค่ะ ไปเดินลันลากันดีกว่าทุกคน ชาวคอสตาริกันเนี่ยชอบเสียงเพลงแล้วก็ชอบเสียงดนตรีนะคะ ตรงนี้ก็มีกลุ่มคุณตาเล่นดนตรีกันอยู่ และนี่ก็เป็นกลุ่มน้องๆวัยรุ่นค่ะ จ๋าเห็นร้านขนมปังท้องถิ่นก็เลยอยากแวะเข้าไปดูค่ะ ว่าจะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า แล้วจ๋าก็สะดุดตากับอันนี้เลยขนมปังมีไส้สีแดงๆ ลองซื้อดีกว่า นี่น้องเขาบอกว่า Pura vida นี่ค่ะทุกคนแล้วจ๋าก็ได้มาแล้วไอ้เจ้าขนมปังก้อนนี้ที่มีไส้สีแดงหน้าตาแปลกๆ อยากจะรู้มากเลยว่ามันคืออะไร มาค่ะลองกินกันดีกว่า อืม มันคือมะพร้าวขูดค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่มะพร้าวขูดเพียวๆนะคะ มันเป็นมะพร้าวขูดเหมือนเขาเอาไปผสมกับแป้งอะไรสักอย่าง ส่วนความหวานนั้นก็ไม่ได้หวานมาก แล้วก็มะพร้าวข้างในเนี่ยมันคือมะพร้าวแก่ ถ้าถามจ๋าว่าอร่อยไหม บอกเลยว่าไม่ กินเสร็จแล้วก็มาดูเด็กน้อยเล่นกับนกนะคะ ดูน้องคนนี้จับนกด้วย โห ข้างบนท้องฟ้านกสวยมากเต็มไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็เยอะแยะมากมายบินว่อนกันเต็มเลย นี่น้องชายสุดหล่อคนนี้อยากโชว์นกค่ะ นางจับนกมาให้ดูเลย นี่ค่ะน้องเขาบอกว่าเขาจะโชว์ skill จับนกให้ดูนะคะ รอดูว่านางจะจับยังไง โอ้โห เก่งมาก อ่ะน้องผู้หญิงก็จับนกมาด้วยอีกคนนึง เล่นกันสนุกสนานเชียว ดูน้องจับนกไปสักพักก็ถึงเวลาเข้าไปชมโรงละครแล้วค่ะ แล้วพอจะเดินมาถึงหน้าโรงละครก็เจอกับพี่เสื้อเหลืองคนนี้เลยค่ะ แกอยากมีส่วนร่วมในวิดีโอจ้ะก็เลยจัดให้เลย แล้วพี่แกดูตั้งใจมาก แต่ใดๆก็ต้องขออภัยพี่เขาเพราะว่าจ๋าใส่ตัวเชื่อมไมโครโฟนกลับหัวเสียงเลยไม่มีเลย และแล้วก็ถึงเวลาเข้าชมแล้วค่ะ แล้วเขาก็จะให้เราเอาสติกเกอร์อันนี้แปะที่เสื้อ น้องผู้หญิงคนนี้คือไกด์ที่จะพาทัวร์นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปด้านในไกด์เขาก็จะบรรยายเกี่ยวกับศิลปะทางด้านนอกให้ฟังก่อนนะคะ เสร็จแล้วไกด์เขาก็จะพาเราเดินเข้าไปด้านในค่ะ จะบอกว่าข้างในสวยงามอลังการมาก มองขึ้นไปข้างบนค่ะทุกคนมีภาพวาดด้วย ภาพวาดส่วนใหญ่จะเป็นภาพวาดของศิลปินชาวอิตาเลียนนะคะ และภาพนี้มีความฮาอยู่สองจุดค่ะ เดี๋ยวจ๋าจะมาเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ ตอนนี้เดินตามน้องไก่เข้าไปข้างในก่อนค่ะ นี่ค่ะแล้วข้างในก็เป็นโรงละครอันสวยงาม เหมือนจะมีทั้งหมดสี่ชั้นนะคะ โรงละครแห่งนี้เริ่มสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ จะสังเกตรอบๆเขาก็จะมีการตกแต่งเป็นรูปใบไม้สีทองเต็มไปหมดสวยงามมากเลยค่ะ แล้วเรามาดูข้างบนกันค่ะทุกคน เพดานสวยงามอลังการมาก โรงละครแห่งชาติแห่งนี้นะคะ มีชื่อเสียงมากเกี่ยวกับจิตรกรรมฝาผนังค่ะ ภาพวาดน่าจะเป็นภาพเกี่ยวกับสวงสวรรค์นะคะ แล้วก็มีเทวดานางฟ้าอยู่ในนั้น แล้วพี่ผู้ชายที่กำลังยืนบรรยายอยู่ตรงกลางนี้นะคะ เขาก็เป็นสถาปนิกของที่นี่ค่ะ พี่เขาบอกว่าภาพวาดส่วนใหญ่จะเป็นของจิตรกรชาวอิตาเลียนนะคะ แต่ว่าจะมีของชาวฝรั่งเศสและคอสตาริกันผสมอยู่บ้าง งานแกะสลักไม้จะเป็นของประเทศคอสตาริกา ส่วนงานหินอ่อนจะมาจากประเทศอิตาลีค่ะ แล้วก็พื้นไม้เป็นของประเทศฝรั่งเศส และโรงละครแห่งนี้รัฐบาลของคอสตาริกาก็ได้ใช้เงินจากการเก็บภาษีการส่งออกกาแฟมาร่วมสร้างที่นี่ให้เสร็จสมบูรณ์นั่นเองค่ะ แล้วโรงละครแห่งนี้นะคะ ก็เริ่มสร้างตั้งแต่ประเทศคอสตาริกายังเป็นประเทศเล็กๆ มีประชากรแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนแค่นั้นเองค่ะ นี่ดูเก้าอี้ไม้บุหนังสวยงามเชียวค่ะ ไม้ก็ดูแข็งแรงทนทาน และแล้วเราก็จะตามไกด์ขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่ค่ะเรามาถึงภาพวาดที่เป็นจุดสำคัญของที่นี่แล้ว มันก็คือภาพวาดบนเพดานอันนี้นั่นเองนะคะ ภาพวาดที่เป็นความตลกขบขันที่พูดกันปากต่อปาก ภาพวาดนี้มีชื่อว่า Allegory of Coffee and Banana ซึ่งวาดโดยจิตรกรชาวอิตาเลียน เขามีชื่อว่า อาเลียโรวิลลา จิตรกรท่านนี้ได้วาดภาพของประเทศคอสตาริกาทั้งๆที่เขาไม่เคยมาประเทศคอสตาริกาเลยค่ะ ก็เลยเกิดจุดผิดพลาดขึ้น จุดแรกก็คือเขาได้วาดกล้วยกลับหัวค่ะ และจุดที่สองก็คือเขาได้วาดภาพต้นกาแฟที่ถูกปลูกอยู่ในระดับน้ำทะเล ซึ่งความจริงแล้วต้นกาแฟจะถูกปลูกอยู่บนระดับภูเขานะคะ จริงๆแล้วรัฐบาลสั่งให้มีการวาดภาพนี้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ เพราะว่าที่นี่ใช้เงินจากภาษีการส่งออกกาแฟมาสร้างนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ตามไกด์มาห้องถัดไปค่ะ โห ห้องนี้คือจิตรกรรมฝาผนังก็สวยงามอลังการมากค่ะ การตกแต่งก็คือสวยงามหรูหรามาก ตอนนี้คือจ๋ารู้สึกเหมือนหลงมาในยุคสมัยโบราณที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วเขาก็ได้มีการเปิดวิดีโอบรรยายข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ให้เราได้ฟังกัน แล้วคุณสถาปนิกเขาก็บอกว่านี่ตรงนี้เป็นพื้นไม้จากฝรั่งเศสเลยนะ ห้องขวามือฝั่งข้างหน้านี้ก็จะเป็นห้องสูบบุหรี่ของท่านสุภาพบุรุษ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นห้องเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก อ่ะแล้วเราก็เดินวนตามไกด์เขาไปค่ะ โห ห้องนี้คือสวยงามอลังการมากจริงๆค่ะทุกคน และนี่ก็คือห้องสูบบุหรี่สำหรับสุภาพสตรีนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมาไกด์เขาก็จะพาทุกคนมาดูโรงละครชั้นถัดไปค่ะ สมัยก่อนโรงละครแห่งนี้มีการแบ่งชนชั้นของผู้เข้าชมด้วยนะคะ ถ้าหากว่าผู้เข้าชมเป็นผู้ร่ำรวยมีฐานะค่อนข้างดีนะคะ ก็จะได้นั่งชั้นล่างใกล้กับเวทีการแสดงเลยค่ะ และที่นั่งตรงกลางที่มีผ้าสีแดงทองประดับอยู่ก็เป็นที่นั่งสำหรับ วี ไอ พี หรือแขกผู้มีความกิตติมศักดิ์นั่นเอง แต่ถ้าผู้ชมเนี่ยเป็นบุคคลทั่วไปหรือว่าชาวไร่ชาวสวนทั่วไป ก็จะได้นั่งชั้นบนสุดนะคะ ซึ่งห่างไกลจากเวทีค่อนข้างมาก การแสดงส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแสดงโอเปร่า ออเคสตรา แล้วก็บัลเล่ต์ แล้วก็ยังมีการแสดงอื่นๆด้วยค่ะ และโรงละครแห่งนี้ก็มีจำนวนที่นั่งถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ที่นั่ง นี่เจ้านี่คือปลาโลมานะคะ และแล้วการเดินทัวร์ในโรงละครแห่งชาติของเมืองซันโฮเซประเทศคอสตาริกาก็จบลงแล้วค่ะ
ยังไงก็ต้องขออภัยในความผิดพลาดในคลิปนี้ที่ไมโครโฟนไม่มีเสียงออกมาด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้จ๋ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย